นครศรีอยุธยาในบางพื้นที่เนี่ยเดือดร้อนจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าน้ำท่วมหนักมากมานานกว่าสองเดือนแล้ว
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่ปทุมธานีกันบ้าง
ครับ
นะคะ ที่นี่ก็มีการเร่งกู้เขตเศรษฐกิจย่านรังสิตแล้วก็หมู่บ้านรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปีนะคะ พร้อมกับมีการติดตั้งเรือดันน้ำบริเวณประตูระบายน้ำคลองบ้านเป็นคลองบ้านพร้าวนะคะออกจากเจ้าพระยาค่ะ
ครับ
เพื่อเป็นการลดระดับน้ำในคลองเปรมประชากรนั่นเองค่ะ ไปดูภาพเรือดันน้ำจำนวนทั้งหมด หก ลำนะคะ ถูกนำมาติดตั้งบริเวณประตูระบายน้ำคลองบ้านพร้าวค่ะ ซึ่งก็เป็นประตูระบายน้ำรอยต่อ สอง หมู่บ้านนะคะ มีตำบลบ้านปทุม แล้วก็ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก เพื่อผันน้ำในคลองบ้านพร้าวนะคะ ออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา หลังจากน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา และน้ำจากคลองเปรมประชากร เข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนประชาชน ในเขตอำเภอสามโคก คลองหลวง ธัญบุรี และอำเภอเมืองมานานกว่า สอง เดือนค่ะจากการติดตั้งเรือดันน้ำนั้นก็พบว่าระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นการลดระดับน้ำในทุ่งและคลองเขตพื้นที่ ห้า ตำบลของอำเภอสามโคก ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออก รวมถึงน้ำในคลองเปรมประชากรที่เอ่อท่วมพื้นที่อำเภอคลองหลวงและธัญบุรีค่ะ ขณะที่ทางด้านเจ้าหน้าที่เทศบาลนครรังสิตก็มีการนำเอาท่อปูนสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ วางต่อเรียงกันเพื่อทำการปิดกั้นทางน้ำและก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำออกบริเวณถนนรังสิตปทุมธานี หมู่บ้านรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี รวมถึงตลาดรังสิต ตลาดสุชาตินะคะ ตลาดพรพัฒน์ แล้วก็ชุมชนบ้านเรือนประชาชนอีก สี่ถึงห้า ชุมชน โดยจะมีการดำเนินการกู้ถนนรังสิตก่อนนะคะ เพราะว่าจุดนี้เป็นเส้นทางหลักที่สำคัญ จากนั้นก็จะกู้ในส่วนของตลาดแล้วก็หมู่บ้านรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี โดยจะมีการวางกั้นน้ำบริเวณเลียบทางรถไฟ เพื่อกั้นน้ำจากคลองเปรมประชากรไหลเข้าพื้นที่ แล้วก็มีการตั้งแนวกั้นด้านหลังหมู่บ้านรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี สูบน้ำออกไปทางคลองเปรมประชากร ส่วนน้ำที่ระบายลงคลองเปรมประชากรก็จะทำการเร่งสูบระบายออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาต่อไป ซึ่งก็จะทำให้ลดระดับน้ำในย่านรังสิตไปได้ คาดการณ์ว่า สี่ถึงห้า วันนี้การวางแท่นท่อปูนจะแล้วเสร็จ แล้วก็จะสามารถติดตั้งเครื่องสูบน้ำได้แล้วนั่นเองค่ะ
จากสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดปทุมธานีนะครับพระนครศรีอยุธยาเราพาผู้ชมไปทางภาคใต้กันบ้างดีกว่าจะพาไปที่พัทลุงนะครับผู้ชมครับล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนแปดจังหวัดทางภาคใต้ให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ที่พัทลุงเนี่ยนะครับผู้ชมครับมีน้ำท่วมสูงหลังจากฝนตกหนักนานสองวันติดต่อกันเลยครับ
ค่ะ
น้ำป่าที่ทะลักท่วมพื้นที่บ้านท่าเหนาะหมู่ห้าตำบลชะรัตอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะครับหลังจากฝนตกหนักติดต่อกันถึงสองวันทำให้ชาวบ้านกว่าห้าสิบครอบครัวต้องอพยพออกนอกพื้นที่เนื่องจากมีน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนและบางจุดก็ถูกน้ำท่วมสูงเกือบครึ่งเมตรเลยนะครับพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยธรรมชาติที่มักจะมีป้ายประกาศติดเตือนประชาชนทุกครั้งที่มีฝนตกหนักติดต่อกันเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับพร้อมเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงภัยดินโคลนถล่ม ยี่สิบแปด จุดซึ่งกระจายอยู่บริเวณริมเทือกเขาบรรทัด เช่นเดียวกับที่สงขลาครับคุณผู้ชมครับนายเจือกิ้มอันนายกเทศมนตรีตำบลพะวงอำเภอเมืองก็นำเจ้าหน้าที่พร้อมรถแบ็คโฮเข้าเปิดเส้นทางทางระบายน้ำบริเวณเส้นทางหลักสายหาดใหญ่สงขลาซึ่งเป็นบริเวณที่มีน้ำไหลเข้าท่วมอย่างรวดเร็วหลังจากในพื้นที่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับส่งผลให้เส้นทางสายหลักในหลายจุดเกิดน้ำท่วมขังและการจราจรติดขัดเป็นอย่างมากก็ไม่ต่างกับอีกหลายพื้นที่ที่เส้นทางหลักหลายจุดเริ่มมีปริมาณน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับขณะที่ทางภาคกลางนี่เกิดปัญหาเรื่องของน้ำท่วม
ค่ะ
แล้วก็หนักมากอย่างหลายจุดหลายพื้นที่หลายจังหวัดภาคใต้ก็หนักเช่นเดียวกัน
อืม ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
ฝนตกหนักสองวันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ทำให้น้ำท่วมหนักจริงๆ
ค่ะ อืม ก็เป็นเรื่องของสภาพอากาศต้องมีการตรวจเช็คกับกรมอุตุนิยมวิทยาทุกวันด้วยนะคะกลับมาดูสถานการณ์น้ำในเขตบางบอนค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็บอกว่าการเปิดประตูระบายน้ำคลองมหาสวัสดิ์เขามีการสังเกตการร่วมกันในส่วนของตำรวจสถานีตำรวจบางบอนด้วย ลงพื้นที่นะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็พบว่าบางพื้นที่น้ำท่วมสูง สามสิบ เซนติเมตรถึง หนึ่ง เมตรค่ะ เราไปดูสถานการณ์ล่าสุดกับคุณณัฐราวุฒิเมืองสุขการตอนนี้อยู่ในพื้นที่แล้ว เชิญค่ะคุณณัฐราวุฒิคะ
ขอบคุณมากครับ วันนี้นะครับระดับน้ำในพื้นที่บางบอนอาจจะลดระดับลงจนบางพื้นที่เริ่มที่จะแห้งสนิทแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ทีเดียวที่ระดับน้ำยังสูงอยู่ ซึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวของเราได้ลงไปสำรวจพื้นที่ดังกล่าวพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสน.บางบอนครับ เมื่อช่วงตีห้าที่ผ่านมานะครับทีมข่าวของเราได้ลงพื้นที่บางบอนซอยสี่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางบอนที่นำโดยรองผู้กำกับฝ่ายปราบปรามพลตำรวจพันตำรวจโทวรการป้องกันและสารวัตรฝ่ายปราบปรามพันตำรวจโทพัชรพัฒน์อุดมชัยนิธิยศเข้าไปตรวจตราพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมหนักอยู่ในขณะนี้
ใน
คือบริเวณซอยนายเหรียญที่เป็นจุดตัดกับซอยบางบอนสามกับบางบอนสี่ซึ่งระดับน้ำก็ยังสูงกว่าหนึ่งเมตรทีเดียวซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เป็นอีกหน่วยงานที่สำคัญซึ่งต้องเฝ้าตรวจตราดูแลทุกสุขของประชาชนในยามวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ครับ
ก็มีซอยบ้านนายเหรียญนะครับแล้วก็
ครับ
หมู่ซอยบ้าน ซอยรางไผ่
รางไผ่
ที่ว่ายังท่วมอยู่ นะครับ
ระดับแบบห้าหกสิบเจ็ดสิบเซน
ใช่ครับประมาณเกือบเกือบถึงเมตรนะครับซอยซอยบ้านนายเหรียญ
ครับ ก็คือเป็นยังเป็นพื้นที่ที่ต้องดูแลตำรวจก็ต้องเข้ามาดูแลเป็นพิเศษใช่ไหมฮะ
ครับเพราะว่าประชาชนยังเข้าออกลำบากครับ
ครับผม
ก็ต้องมี ตำรวจคอยออกตรวจตาแล้วก็ได้ข้าวจากครัวรัฐบาลมาแจกจ่ายให้ประชาชน
อ๋อครับ
ครับ
ตอนนี้หน้าที่หลักๆของตำรวจ ในช่วงวิกฤตน้ำท่วมเนี่ย อย่างอย่างของสน.บางบอนเองมีอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ได้รับสนับสนุนจากพ่อค้าประชาชนนะครับ
ครับ
รถสิบล้อหนึ่งคันก็เอามา ใช้สำหรับให้บรรทุกประชาชนที่สัญจร
ครับ
ในพื้นที่ที่ได้รับน้ำท่วมนะครับ
ครับ
ออกมาเพื่อ ให้ได้รับความสะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็เอามา ใช้ในลักษณะได้อาหารแล้วก็ต้องมาแจกให้ประชาชนทั้งน้ำดื่มครับ
ครับเรื่องของน้ำดื่มเรื่องอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
ก็คือตอนนี้ที่ที่แจกหลักๆคือในในของของพื้นที่เนี้ยคือในซอย
ถึงแม้ถึงแม้
ราง
ครับตรงนี้หนักแต่ว่าที่เบาแค่ ประมาณสักยี่สิบกว่าสามสิบเซนเอ่อเราได้ข้าวมาเราก็แจกหมดครับเพราะว่าประชาชนเดือดร้อนกันหมดบางคนอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำงาน
ครับ
บางคนก็กินกินกิน ทำงานรายวันก็ได้ผลกระทบ
ครับ
ก็ก็เอาข้าวไปแจก จุดที่มีน้ำท่วมถึงแม้จะเบาจะหนักก็แจกหมดครับ
ความพร้อมเรื่องของอุปกรณ์บุคลากร
ครับเอ่อ
ของทางตำรวจเองเนี่ยอย่างสน.บางบอนมีประสบการณ์ครั้งนี้เนี่ยคิดว่า
<coughs>
มันมีอะไรที่ยังขาดแล้วก็ยังต้องเสริมบ้างเพราะเราไม่รู้ว่าวิกฤตมันจะเกิดขึ้นอีก
ครับ
หรือเปล่า
เอ่อในแนวความคิดของผมตอนนี้นี่ความพร้อมนี่ผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่ ไม่ไม่มีขาดอะไรเลยนะครับตอนนี้เพราะว่า
อืม
เอ่อสภาพน้ำท่วมเนี่ยในในเขตรับผิดชอบของสน.บางบอนเนี่ยก็มันเอ่อก็จะส่วนหนึ่งเป็นน้ำส่วนหนึ่งก็เป็นเป็นเป็นรถยังวิ่งได้อยู่เพราะฉะนั้นสายตรวจเนี่ยเราเรามีสามเขต
อืม ครับ
เอ่อสามเขตเราก็จัดจัดสายตรวจให้ให้มีทั้งทางเรือ
ครับ
และก็ก็ทางทางบกทางบกด้วยนะครับ
ครับ
แล้วอย่างทางเรือเนี่ยทางเรือก็ได้รับสนับสนุนจากรัฐบาลภาคเอกชน
ครับ
รถสิบล้อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็เราสามารถทำงานในพื้นที่เนี่ยได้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 ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเพราะว่าเรือเราก็สามารถออกตรวจทางเรือมีพร้อมมีพร้อมแล้วเหลือเหลือแจกจ่ายประชาชนด้วย
อ่า
นะครับ
ครับ
แล้วในส่วนทางทางบกนี่ก็เป็นเป็นหน้าที่ของสองศูนย์หรือสายตรวจที่เราจัดขึ้นมาที่ดูแลทางทางบกหรือทางทางทางถนนที่น้ำท่วมไม่ถึง
ครับ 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 ครับ
ทางเรือเราก็จัดสายตรวจทางเรือคอยคอยคอยออกตรวจตาของประชาชนในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม ครับ
ครับแล้วก็ในส่วนของกำลังบางส่วนก็อาจจะเอ่อเอารถสิบล้อออกเอ่อเอ่อรับส่งประชาชนที่
ครับ
อยู่อยู่ในน้ำน้ำท่วมที่ใช้ใช้ใช้รถไม่ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ส่งอาหาร ส่งอาหารประชาชนตามที่นโยบายของรัฐบาลส่งน้ำคิดคิดว่ามีความพร้อม
อืม ครับ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ไม่ขาดตกบกพร่องอะไร
คือตอนนี้ถือว่าไม่ติดขัดไม่อะไร
ครับไม่ติดขัดครับ
ส่วนอีกพื้นที่ของบางบอนที่ระดับน้ำยังสูงอยู่ขณะนี้คือซอยรางไผ่ในซอยบางบอนสามระดับน้ำโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรส่วนที่ลึกสุดก็คงจะเป็นซอยนายเหรียญที่เราเข้าไปนี่แหละครับข้างในก็มีหมู่บ้านจัดสรรคือหมู่บ้านบางบอนการ์เด้นวิวหนึ่งและสองหมู่บ้านวรารมอีกส่วนก็เป็นบ้านส่วนบุคคลซึ่งส่วนใหญ่ชาวบ้านที่นี่ก็มีอาชีพทำสวนอีกเป็นจำนวนมากทีเดียวครับ ครับ ส่วนรถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัยนะครับซึ่งขณะนี้ในพื้นที่บางส่วนของรางรถไฟก็ถูกน้ำท่วมสูงอยู่นะครับซึ่งเส้นทางรถไฟสายนี้ก็ไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางคมนาคมขนส่งสินค้าเท่านั้นแต่ว่าในยามที่อุทกภัยมาเยือนนะครับซึ่งสร้างความทุกข์ใจให้กับคนหลายคนทีเดียวการนั่งรถไฟไปสัมผัสชีวิตชุมวิถีชีวิตชุมชนนะครับก็อาจจะคลายความทุกข์ใจไปได้บ้างนะครับติดตามจากรายงานของคุณสุภัตราศรีปัจฉิมครับ
เป็นเวลาสองเดือนแล้วที่คุณตาจรูนโตประดิษฐ์วัย เจ็ดสิบแปด ปีชาวชุมชนสวนพลูต้องนั่งรถไฟจากวงเวียนใหญ่ไปมหาชัยเพื่อผ่อนคลายความคิดถึงลูกสาวและหลานที่ออกจากบ้านไปทำงานแต่ขาดการติดต่อ แม้เพื่อนบ้านจะช่วยกันปลอบว่าที่ทำงานของลูกสาวอาจประสบภัยน้ำท่วมจึงทำให้ไม่สามารถกลับบ้านได้แต่ด้วยความรักของพ่อที่มีต่อลูกทำให้ตาจรูนต้องหลับไปพร้อมคราบน้ำตาเกือบทุกคืน
คิดนู่นคิดคิดนี่ฮะ เคยอยู่กับลูกกับเต้าแล้วก็ลูกเต้าไปแล้วก็ไม่กลับมา แล้วก็นอน น้ำตาตกเลย
การเดินทางออกจากบ้านด้วยรถไฟสายเก่ามุ่งหน้ามหาชัยในวันที่ระดับน้ำยังท่วมขังบนรางรถไฟสูงช่วงสถานีบางบอนถึงรางโพทำให้การเดินทางของคุณตาจรูนวันนี้สิ้นสุดที่สถานีรถไฟบางบอน รถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัยคงไม่ได้เป็นรถไฟเพื่อการสัญจรไปมาของผู้คนที่อยู่บนเส้นทางนี้เท่านั้นนะคะแต่รถไฟสายนี้ยังเป็นรถไฟที่ช่วยผ่อนคลายความทุกข์ของคุณตาจรูนในยามที่คิดถึงลูกหลานค่ะ
จะขอเป็นดังสายลมเย็น พัดมาเมื่อคราเธอท้อใจ จะพัด
ตลอดการเดินทางกลับชุมชนสวนพลูด้วยรถไฟขบวนเดิมทีมข่าวพูดคุยรับฟังเรื่องราวในอดีตของคุณตาจรูนก่อนถึงสถานีปลายทางวงเวียนใหญ่ เราจึงได้เห็นรอยยิ้มแห่งความสุขครั้งแรกแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก่อนส่งคุณตาจรูนถึงจุดหมายแล้วเดินจากเราไปพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยมิตรไมตรี สานิตศรีมาราถ่ายภาพสุภัตราศรีปัจฉิมสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายงาน
นี้คุณตาจรูนโตประดิษฐ์นะครับก็กำลังรอลูกๆและก็หลานๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณวันเพ็ญโตประดิษฐ์อยู่ที่ไหนหากทราบข่าวนี้ก็ขอให้ติดต่อกลับมาที่คุณพ่อด้วยครับทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุดจาก แยกบางบอนนะครับช่วงนี้ขอเชิญกลับไปที่สถานีครับ
ขอบคุณค่ะคุณสุภัตราศรีปัจฉิมแล้วก็คุณณัฐราวุฒิเมืองสุขด้วยค่ะ
ครับเป็นสถานการณ์ภาพรวมที่บางบอนนะครับคุณผู้ชมครับและเมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับมีการอนุมัติงบสำรองจ่ายฉุกเฉินให้จังหวัดที่ประสบอุทกภัยนำไปช่วยเหลือประชาชนจังหวัดละ
ค่ะ
ห้าสิบ ล้านบาทนะครับเพราะมีการจัดสรรงบประมาณเยียวยาให้ สิบสอง กระทรวงกระทรวงละ หนึ่งร้อย ล้านบาทเพื่อเร่งฟื้นฟูสถานที่ราชการด้วยครับ นางธิติมาฉายแสงโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าที่ประชุมนั้นเห็นชอบอนุมัติงบกลางนะครับสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินเพื่อให้จังหวัดและส่วนราชการใช้จ่ายในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเพื่อให้เกิดความคล่องตัวและมีประสิทธิภาพวงเงินทั้งหมด สองพั พันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกให้กระทรวงมหาดไทยสนับสนุนกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และจังหวัดนครปฐมนะครับ จังหวัดละ ห้าสิบ ล้านบาท ส่วนที่สองจัดสรรให้ สิบสอง กระทรวง กระทรวงละ หนึ่งร้อย ล้านบาท ด้านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีระบุว่าการจะพิจารณาเพิ่มเงินเยียวยาพิเศษ ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะทุกพื้นที่ก็ลำบากเหมือนกัน ยืนยันเห็นใจประชาชนโดยจะพยายามดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ทั่วถึง ขณะนี้ได้แต่งตั้งให้คณะรัฐมนตรีทุกคนลงไปประจำพื้นที่เพื่อคอยช่วยเหลือประชาชน เพื่อให้แน่ใจว่าการดูแลต่างๆนั้นเป็นไปอย่างทั่วถึง ขณะที่นางสาวอนุตมาอมรวิวัฒน์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นได้มีมติอนุมัติให้เลื่อนกำหนดการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละ สามร้อย บาทนะครับให้เลื่อนออกไปเป็นวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ค่ะนั่นก็เป็นส่วนของการเยียวยานะคะไปดูต่อเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นในนิคมอุตสาหกรรมนวนครกันบ้างตอนนี้ปัญหาที่เจ้าหน้าที่เขาพบก็คือเรื่องของคราบน้ำมันที่ลอยอยู่บนผิวน้ำก็ไม่สามารถที่จะผ่านน้ำเนี่ยลงไปสู่ระบบปกติได้เพราะมันจะเป็นอันตราย
ครับ อืม อืม อืม
นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณเจวลีวิจารณ์จิตเชิญค่ะ
ใช่ครับ
สารชีวบำบัดพันธุ์เชิงนิเวศที่เจ้าหน้าที่กำลังฉีดพ่นลงบนผิวน้ำที่เห็นอยู่นี้คือหนึ่งในขั้นตอนการบำบัดน้ำเสียที่ถูกน้ำมันจากเครื่องจักรและชิ้นส่วนของโรงงานไหลออกมาปะปนด้วยคุณสมบัติที่ประกอบด้วยจุลินทรีย์แปดสายพันธุ์เอนไซม์และสารเร่งปฏิกิริยาการย่อยสลายจึงทำให้สารชนิดนี้สามารถย่อยน้ำมันที่ลอยอยู่บนผิวน้ำได้ในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งการกำจัดจะต้องมีการกั้นพื้นที่ให้เป็นสัดส่วนเพื่อไม่ให้คราบน้ำมันจากส่วนอื่นๆไหลเข้ามาปะปนอีก แต่หากเป็นคราบน้ำมันที่จับตัวกับเศษผงและขยะอื่นๆก็จำเป็นต้องใช้สารดูดซับที่มีลักษณะเป็นเม็ดสีขาวเป็นตัวช่วยในการจับสิ่งสกปรกออกไปก่อน
ค่ะและที่เห็นอยู่นี้ก็คือสารดูดซับน้ำมันนะคะที่เจ้าหน้าที่จะต้องทำการดูดซับบริเวณที่มีคราบน้ำมันหนาแล้วก็เยอะเป็นพิเศษค่ะก่อนที่จะทำการฉีดน้ำยาบำบัดเพื่อกำจัดคราบน้ำมันให้หมดไปจากน้ำค่ะ
และคราบน้ำมันที่ลอยอยู่บนผิวน้ำเกือบจะทั่วพื้นที่ของนิคมอุตสาหกรรมนวนครก็ได้กลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่จะทำให้การฟื้นฟูนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่แห่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะก่อนจะสูบน้ำที่ท่วมขังอยู่ในพื้นที่ออกด้านนอกก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการกำจัดคราบน้ำมันเหล่านี้ไม่ให้ปะปนกับน้ำเกินปริมาณที่มาตรฐานกำหนด